คุณตั้งชื่อไฟล์ผิดเว็บอาจจะไม่โหลดเลยนะทําไมต้องเป็น i n d e x HTML เท่านั้นสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับ Clio d e v Work f o r m 0 l i o 24วันนี้มาคุยเรื่องที่มือใหม่เจอกันบ่อยว่าทําไมต้องตั้งชื่อไฟล์ว่า index.html กันหน้าลักของเว็บไซต์คือไฟล์แรกที่เว็บเซเวอร์จะเปิดโดยอัตโนมัตินะถ้าไม่มีไฟล์นี้เว็บเซเวอร์ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดหน้าไหนอาจจะเจอ error 144ก็ได้แล้วทําไมระบบถึงหา index.html ก่อนลันดับแรกละ่ะ การตั้งชื่อเป็น index.html จะทำให้เซิร์ฟเวอร์เจอไฟล์แรกนันทีโดยไม่ต้องพิมพ์ชื่อไฟล์เต็มใน URL เท่านั้นเว็บเซิร์ฟเวอร์มีลำดับการหาไฟล์อัตโนมัติลองนึกว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์คือลายหนังสือแล้ว index.html ก็คือหนังสือเล่มแรกที่วางโชว์หน้าแรกเลยเว็บเซิร์ฟเวอร์คืออะไรล่ะ เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่าโปรแกรมที่เก็บไฟล์เว็บของเราไว้แล้วส่งไฟล์เหล่านั้นไปให้คนที่เข้าเว็บผ่านอินเทอร์เน็ตถ้าเปรียบเทียมง่ายๆก็คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือร้านหนังสือส่วนไฟล์ HTM L C S ก็คือรูปสื่อในร้านนะคะผู้เข้าชมเว็บก็คือลูกค้าที่เข้ามาเลือกซื้อหนังสือเบราว์เซอร์ทั้งหลายก็คือพนักงานในร้านหนังสือทีห่หยิบ ในสิ่งให้ลูกค้านะตัวอย่างนะคะเราเปิดเบราว์เซอร์พิมพ์ www.google.com เบราว์เซอร์ก็จะถามหาเว็บเซิร์ฟเวอร์ว่าเฮ้ย hey, ขอน้าแรกของเว็บหน่อยเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งไฟล์ index.html กลับมาเว็บเราโหลดขึ้นทันทีนะ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนเว็บเซเวอร์ะนะคะอาจจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้หรือว่าที่เรียกว่า local host นั่นเองหรือว่าอยู่บนอินเทอร์เน็ตโฮสติ้งนะคะเช่น aws google cloud หรือบริการเว็บโฮสติ้งตัวไปนะคะไม่จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อไฟล์นะคะเวลาเราพิมพ์พวก www.google ในเบราว์เซอร์นะคะระบบจะหาอัตโนมัติเองนะคะทุกเว็บส่วนใหญ่ใช้ index.html เป็นหน้าแรกทำให้คนอื่นหรือระบบเข้าใจง่ายถ้าอยากให้มีหลายหน้าหลักก็สร้างโฟลเดอร์แยกแล้วใส่ index ไว้ในแต่ละโฟลเดอร์ได้เลยเห็นไหมคะว่าไฟล์ index ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อธรรมดาแต่เป็นตัวกำหนดหน้าแรกของเว็บเราเพื่อนๆลองเช็คเว็บตัวเองดูแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคุณตั้งชื่อเว็บแรกไฟล์แรกของเว็บตัวเองว่าอะไรถ้ายังไปเปลี่ยนด่วนเลย ชอบคลิปแบบนี้ใช่ไหมก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่คุณชอบแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ